อันนี้ไม่ใช่ไว้
มีดนตรี
เอาไว้
อากาศยามเช้ามันดีจังเลยนะ อยากไปเจอผู้คนจังเลยอ๋อ มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะเนี่ยไม่เห็นเลยไอ้บ้า อุ้ยเสียงดังเลยเสียงดังเลยหลายคนเลยหลายคนเลยไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะตอนนี้ครับฟายอยู่ที่กองถ่ายนะฮะกลรักรุ่นพี่นะคะวันนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราเนี่ยมารวมตัวกันรอบนี้จะเป็นซีนหอพักซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นซีนของวีกับมาร์คเขาจะพ่อแง่แม่งอนมาโกรธกันมานู่นนี่นั่นเขาอาจจะกันก็ที่นี่ทั้งสิ้นเพราะงั้นเราบอกนะครับว่าภัยสังคมแทบจะทุกคนรวมตัวกันอยู่ที่หอพักนี้กันหมดเลยซึ่งวันนี้ไม่ได้มีฟาคนเดียวครับคุณขาพี่จ๋าช่วยแพนกล้องไปรอบๆหน่อยวันนี้อยู่กี่คนครับทุกคนเต็มไปหมดเลยเห็นไหมเต็มไปหมดเลย กำลังทำกิจกรรมนะครับพี่พอพี่บริการนะครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยมีกล้องมาตั้งเมื่อไหร่อ่ะอุ้ย
เรามาสัมภาษณ์แต่ละคนกันดีกว่าสัมภาษณ์แต่ละคน
ว่าไงครับพี่กรรม
อ่ะไว้นะคะอยู่กับยี่หวาแล้วก็ลี่นั่นเองนะคะก็เป็นแก๊งเพื่อนที่อยู่เป็นพยานรักให้กับ V Mark เช่นเดียวกันส่วนใหญ่วันนี้จะเป็นคิวของ V Mark
เหนือด้วยเหนือ
แล้วก็เหนือด้วยพี่เล็ก
ว่า
ได้เห็นซีนที่น้องถ่ายทำไปบ้างแล้วหรือยัง สวัสดีสวัสดีค่ะ
เห็นซีนเหมือนแบบ18บวกหน่อย
อ๋อจริง
ไม่มีนะ
18บวกก็คือเป็นซีนที่ตบตีพ่อแม่เพราะว่าเดี๋ยวเด็กจะทำตาม
ไม่เป็นซีนแบบมาหากันอะไรอย่างเงี้ย อ่ะว่าไงครับพี่กรณ์นี้จะมาสัมภาษณ์อะไรพวกเราคะ
หลักๆเลยพี่วันนี้เนี่ยเราจะมาพาไปแบบติดตามกองถ่ายเพราะวันนี้เราอยู่ในสถานที่ที่เป็นสถานที่ปิด วันนี้เรามาต้องเข้าซีนกี่โมงแล้วเรามาตั้งแต่กี่โมงกันบ้าง
จริงๆวันนี้พวกเราอะซีนเราอะเย็นเป็นซีน night ว่าเป็นซีนที่ฟ้าต้องมืดฟ้าต้องมืดก็ได้ซีน night แต่พวกเรามาตั้งแต่
ไม่ใช่ค่ะซีน night ก็คือว่าเราไม่รู้เราถ่ายถึงซีนไหนแล้วเราถามว่าซีนไหนนี่มันซีนไหนนี่
ซีนไหน
ซีนไหนที่ข้าวกองแล้วในพันเนี้ยอย่างเงี้ยก็คือซีนไหน ไปสัมภาษณ์พร้อมไปดีกว่าคุยกับพร้อมไปดีกว่า
พักก่อนพักก่อน
ได้